สวัสดีค่ะ ไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งเนาะทีนี้ดูอากาศ อากาศติดลบ ดู ดอกไม้ ดอกดาเลีย อยู่ในสภาพนี้เลย เนี่ย อากาศติดลบไง แล้วต้นเขาอะต้นดาเลียนี่คือ มันลำต้นเขามันจะเป็น กลวงๆเนาะ มันก็ ไปอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยไปอย่างนี้เลย สภาพเขา คืออากาศมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ ทำให้ เขาเฉาแล้วก็ เป็นน้ำแข็งเหมือนกันอะพูดถึงเนี่ย ดูซิยังเป็นดอกเชยอยู่เลย ยังติดไอ้นั่นอยู่ ดอกตูมเชยอยู่เลย แต่ว่า ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ออกเนี่ยอย่างนี้ มันไม่ได้แล้ว ดอกไม้ เนี่ย ไปหมดเลยนะ ดอกดาเลียนี่คือเคลียร์ออก ต้องรื้อแปลงเขาออกด้วย เพราะว่า ไอหัวเขาอะ เดี๋ยวอากาศติดลบแล้วจะทำให้เขาแบบว่าหัวเขาเน่า ต้องรื้อออกเนี่ย แต่กุหลาบยังพอโอเคอยู่ กุหลาบยังได้อยู่ พาชมสวน เพราะว่ามันเราไม่อยู่บ้านเราเพิ่งจะกลับมาเนาะ อย่างเงี้ย ของทุกอย่างคือ ต้องเก็บแล้วอะต้องเก็บแล้ว อย่างเงี้ย ผักสลัดเราโอเคอยู่นะเนี่ย ผักสลัดเขาก็ชอบหนาวเลย พอประมาณอยู่เนี่ยเห็นไหม เขาโอเคอยู่ แต่ว่าจะให้โตแบบชนิดแบบช่วงหน้าร้อนเขาไม่นี่นะ จะอยู่ประมาณนี้แหละ พาเลาะเหมือนเดิม โอเค แก่นตะวัน แก่นตะวันก็เริ่มที่จะเหลืองจะนี่แล้ว ที่จริงเขาพอถอดแล้วนะ เริ่มที่จะ โตแล้วหัวเขาอะ แต่เราไม่อยู่บ้านไงเราก็เลยยังไม่ถอน อาทิตย์นี้แหละจะจัดการให้หมดเลยเนี่ย อย่างเงี้ย แก่นตะวัน อาทิตย์นี้จะจัดการ เพราะว่าต้นเขาดูสิขึ้นสูงสูง ต้นขึ้นสูงเนาะ เดี๋ยวเราพาเลาะไปเรื่อยๆก่อน พวกนี้ก็เป็นผักกะหล่ำ กะหล่ำที่แบบว่าไม่ค่อยได้กินนะหัวเขาแตกออกเห็นไหม สีม่วงเพราะว่าไม่ได้กิน แล้วก็มีตัวทากตัวอะไรมา แทะเราก็ปล่อยคือเราปล่อยอยู่แล้วว่างั้นเถอะเนี่ย นี่เราไป แคมป์เราก็หักไปด้วย แต่ไม่ได้กินเอากลับมาเหมือนเดิม นี่ พาเลาะ ก่อนที่จะเก็บ ต้นแก่นตะวันเขาสูงสูง สูงสูงมากนี่ยังไม่ถึงปลายเขาเลยนั่น นั่น พาเลาะก่อน เนี่ย ผักไอ กวางตุ้งดูดิเขาขึ้นน่ะ ขึ้นเอง กวางตุ้งขึ้นเองเนาะถืองามงาม นั่นเราจะเก็บอยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นกวางตุ้งธรรมดาดูเขาขึ้นดิ สวยงามมากเลย ถ้าอากาศติดลบอ่ะ เดี๋ยวจะพาดูบัวหิมะ บัวหิมะนี่ไม่ทนหนาวนะ บัวหิมะแล้วก็ เนี่ยกวางตุ้งนี่ทนหนาวเห็นไหม เขาไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างมะเขือเทศเห็นไหมต้นมะเขือเทศนะ ปลูกข้างนอกไม่ได้นะ เขาไม่ทนหนาวอย่างเงี้ย กวางตุ้งไม่เป็นไรเลย ยังงามเหมือนเดิม เขาชอบอากาศอย่างนี้ สะระแหน่ สะระแหน่ก็ชอบอากาศอย่างนี้เหมือนกันดูสิดูเขาขึ้น and then มาดู ตัวนี้ดูดิ <laughs> บัวหิมะ ไปหมดเลย ยอดไหม้ใบไหม้หมดอย่างเงี้ย นี่คือบัวหิมะ คือถ้าผักไหนที่ไม่ทนหนาวจะออกอาการว่างั้นเถอะ เนี่ย บัวหิมะ เขาไม่ทนหนาวเท่าไหร่ ถ้าตัวไหนไม่ทนหนาวจะออกอาการเนี่ย เห็นไหมบัวหิมะเป็นอย่างนี้ ถั่วนี่ก็จะ เริ่มถอนออกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้กินแล้ว มันหมดแล้ว หมดฤดูกาลเขาแล้ว พวกนี้เหมือนกัน เนี่ย บัวหิมะนะ ดูยอดเขา นะ คือ ไม่อะ ถ้าตัวไหนที่ไม่ทนหนาว จะมีอาการ เนี่ย พวกนี้เรายังไม่ถอนไงดูสิ มีอยู่หลายต้นอยู่ที่ยังไม่ได้ถอนเนาะ และยอดเขาก็เป็นอย่างนี้หมดเลย เนี่ย ยอดเป็นยอดไหมอย่างนี้หมดเลย คือเราต้องจัดการออก และตัวที่เราฝังดินไว้ ตัวที่เราถอนแล้วเราฝังดินไว้เนาะ เรายังไม่ได้เก็บเข้าข้างใน เนี่ย จะเป็นเหมือนกันเห็นไหม อย่างนั้น บัวหิมะถึงว่าเขาไม่ทนหนาวเท่าไหร่ คือต้องเอาเขาออกจาก ตรงนี้แล้วไปไว้ใน greenhouse หน่อเขาน่ะ ต้องไปไว้ใน greenhouse เพราะว่าเขาไม่ทนหนาว ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ ดู celery เนี่ย celery ยังโอเคอยู่ เห็นไหม ผักปุยเล้งหรือผักโหมฝรั่ง นะ ก็จะประมาณนะเห็นไหม ก็ ระดับหนึ่งอยู่นะ ทนหนาว ความทนหนาวของเขาคือเขา ยังโอเคอยู่ เนี่ยเราก็จะได้เอาออกถอนออกเหมือนกัน ต้นนี้ก็โอเคนะ สองต้นที่เราลองกล้าไอ้นั่นน่ะ กล้า อะโวคาโดเดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหน แครอทก็ยังโอเคแครอทก็จะได้เอาขึ้นเหมือนกัน เนี่ย แครอท ต้องเอาขึ้นเหมือนกันเพราะว่าต้องรื้อหมดอ่ะต้องรื้อออกหมด ถ้าไม่เอาขึ้นก็ถ้าเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวหัวเน่า แล้วก็พวกไอ้นั่นอ่ะพวกไส้เดือนมากิน เพราะว่าปีที่แล้วเอาไว้ไงลองเอาไว้ปีที่แล้ว แล้วเจอไส้เดือนมา กินหมดเลยหัวเขาเน่าอ่ะ เนี่ยก็เลยต้องเอาออก พวกนี้ นี่ก็ไปเห็นไหม ยังไม่แก่เลยไอ้ดอก ผักสลัดอะ ไปแล้วเหมือนกันเห็นไหม สีเขา พวกที่เขาไม่ทนหนาวมันก็จะประมาณนี้ เนี่ย หมดแล้ว ข้างนอกก็จะเหลือแค่นี้ อีกฝั่งนึงอ่ะมันจะเป็นพวกไอ้นั่นอ่ะมันจะ ยังเหลือเยอะอยู่ ไอ้ฝั่งตรงโน้นไอ้พวก กุ้ยช่ายอ่ะกุ้ยช่ายเขาทนหนาวอยู่ไม่เป็นไร นี่ เดี๋ยวเราก็จะ ได้ลงกระเทียม ลงนิดๆหน่อยๆปีนี้จะไม่ลงเยอะเนาะเพราะว่าปีหน้าไม่แน่ใจว่าจะไปยังไง เนี่ยหอม ก็จะประมาณนี้หอม ยังไม่แก่นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าแก่เราก็จะเก็บอยู่นี่เขายังไม่แก่ไง ตัวนี้แก่แล้วเนี่ยตัวนี้เปิดแล้ว สองต้นนี้เปิดแล้วเดี๋ยวต้องเก็บไว้แบบ อาจจะโรยปีหน้าให้เขาขึ้นเองอะไรประมาณนี้ ดู อันนี้ก็จะถอนละจะถอนให้หมดเลย ไอ้บัวหิมะก็เหมือนกัน ดูนั่นเต็มสวยมากเลย ใบใหญ่จริงๆไอ้ กวางตุ้งอ่ะอย่างนี้เลย ก็เริ่มที่จะเก็บของย้ายของเพราะว่ามัน หนาวมาแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้โรสแมรี่โอเคอยู่นี่โรสแมรี่ โอเคอยู่พวกนี้ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีเห็นไหม อะไรนะ จินจูฉ่ายเริ่มที่จะเปลี่ยนสีนะ เนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม จินจูฉ่าย อาจจะยกเข้าไปไว้ข้างในใน greenhouse เนาะ จินจูฉ่ายนี่คือเก็บกินได้ตลอดอะพูดถึงอะถึงหน้าหนาวก็เก็บได้อยู่นะพูดถึงอะ ประมาณนี้เลย แล้วก็วันนี้ก็จะมาจัดการ นี่แหละมาดูตัวนี้ต่อ เนี่ย ดอกไม้เนี่ยพูดถึงว่าเขายังอยากไปต่ออยู่ ดอกไม้นี่ก็ยังอยากไปต่ออยู่พืชผักยังอยากไปต่ออยู่ แต่อากาศมันหนาวมาแล้ว มันไม่อยู่แล้วมันไม่ได้แล้วเนี่ย พืชผักอะไปหมดแล้ว เนี่ย ไอ้ที่เราว่าอยากไปต่อคือเขายังเป็นดอกตูมอยู่เงี้ย และอีกอย่างหนึ่งนะจิน ดอกไม้ดอกดาเลียนี่เป็นอะไรที่น่าปลูกมากเลยเพราะว่ามันดอกหนึ่งร่วง โรยไปดอกใหม่ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันมีดอกตูมเรื่อยๆว่างั้นเถอะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีดอกตูมเรื่อยๆมันก็โอเคในการปลูกอ่ะ เหมือนกับ นี่เลย กุหลาบ กุหลาบก็โอเคอยู่นะ ต้นขึ้นสูงใช่ กุหลาบอ่ะ อย่างนี้เลย เนี่ยตัวนี้ยังแตกยอดอ่อนแล้วก็ ดอกก็ ยังมี โอเคนะคะวันนี้พาเลาะสวนยามเช้า พาเลาะสวนดูบรรยากาศในสวนเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มที่จะหนาว ต้องมาเริ่มทำความสะอาด สวนแล้ว คลิปนี้แม่ทิพย์ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย